พอใหญ่พี่น้องเอ้ยโอหพ่อใหญ่ปั่นเข่าแล้วพ่อใหญ่นี่เอเอโอ้เรียบร้อยแล้วโหปอเป็ดพ่อใหญ่ลายอะไรอ้าโหแล้วแล้วพ่อใหญ่พ่อใหญ่พี่น้องเอ้ยแล้วแล้วพอใหญ่เปินแล้วแล้ว พ่อใหญ่พดลงมาแบานี้าบานด,ดนดี้อพอใหญ่เด้อาสบานดีนานบานนี้พี่ช่างนี่บ้นี้เนาะอืออเบัดมีเชม,มอยโ,อโทรมาพมีดเนาะออแล้วเบิร์เบร์เทาพายนะนี่เบิงเบอร์หาเจ็ดองนเบิง สอดกับดูปุกไงโชวัมาผัดมิอยโชหับป wow, ัดอยเลยเบอรงอูใชได้นี่แม่นบัเท่าพายบ่่าด้ยไงตามเบอรงนี่เบอร์นี่คือะลลล่ะเป็นอะไรอดนอ่ัลหอ ัลโหลจุเบุดจับพายเนาะเนี่ยนั่นมันเป็นอย่างทุลชับนะโอ้ยกระเพาะชื่อใบเนี่ยราคาชองชามแสนกีบเนี่ยนะเอามือถือนั่นอ่ะมาดิมาดิเข้าเรียกแหละถูกได้วยเนาะคือเป็นนั่นน่ะหัวเนาะ จักมันวันใดนาโอ้ยเงิ <c oughs> น,นดำมันชำนั่นกะชื่อไม่กว่านั่งก็ดีเนาะแม่นอะไรบ่แม,ม่นว่าน,นั่นหรอกบัดมีเวียกกิศทุระที่จำเป็นกะโทรหาโมโหมูหรือวะเป็นอะไรพอนี่คนลงโทรมาบอกวา่าหากระโทรมานี่หากระเห็นมานี่แหละเออโทรที่โทรเชี่ยวๆนี่ว่าชิมามาหาเมื่ออืร่คนน่ะแล้วชิมามตะเวียงฮั่นชาวเวียงที่บ้าน มนันตัวใหญ่เน้อมันแต่ผู้ชาวเวียงยัง,งไม่เมียนช้ำเขาเมียนยูต่ติดตับุกีคนหลับเนาะอยากโทรเอาเช้าชั้นมานเอาแกะเอาเอาโนไม้อะนี้ แหนงโนมาอยู่แกงเนี่ยแล้วแล้วหรือบ่อนะจังหวะด้วยคนนี้ขัดันแล้วก็เชี่แล้ววันนี้เราคนนี้ไม่ได้ไปเลยบ่อพ่อใหญ่เป็นอะไรคือว่าแปลงแต่พ่อใหญ่บ่อนปัดเองอันนี้ฮะอันนี้นะนี่นี่นี่เอออันใบไม้นี่เออกต่ตัวเองแล้วปัดมันเองหากระปัดมันนี่แหละมันตกลายพวกอะไะ เช่าเลยบ่พพอใหญ่บ่นี้คือว่าลงเพือลงการใดเลยลย่เมืออื่นนี่บ่สิบ่ผูกแขนนี่พังือมือพังมือเก่อนใี่จักอคเมือจักวัดยังม้อนี้วัดจันบ่อพังลายมืออด้พอใหญ่จ้งไดบ่แลขึ้นไปนะเน้ขึ้นไปวิ่งเนี้ยอือในอีเจัมือก็นอีามือเาจเข้าไปวันที่สิบแล้วว่ามือเนี้เจ้าที่ได้ขึ้นไปวันที่สิบสามจะไปเดี๋ยวประมาณสิบสองนี่แหละ เออโอ้ยยังเหิงชงจิตจามเลยมือชิปชิปแล้วเหมือนชิปเออชิปแล้วก็ยังชงมมือชงจามมือกันไปแล้วเนาะอืมเป็นอะไรพ่อใหญ่โทรหาผู้ชายของปุติดชั่งติดหักแล้วมันบวกหับมันยานมันนี่เรียกเนาะทรหาพ่อใหญ่พายก็เับคนบัวได้เนาะเท่าไพ่ในก็เออจักวัวได้โอ้ได้เท่าไรพ่อใหญ่บ้านี้พ่อใหญ่อันใดได้เข่าแล้วได้จะสอบกันแทะบ้านนี้ ได้สามสิบสามสิบเห็ดหวานเนี่ยโบุ้มนะพ่อเนาะหวานเอาเนาะหวานเอานี่บโคุ้มเนาะอันเขานะคุ้มแล้วคุ้มบ่โอ้ยอันขันเฮาชีชอบหนึ่งนะชอบใหญ่ใหญ่แต่เดียเนาะขันว่าช้องชอบชอบเขาเปลือกนั่นเดือนกว่าคนไหน บ่อแบบว่าขาหวานเอาน้บสามขาดำเนาะมันมันบุ้ข้นากาดำเนาะดำมันก็ร้อยกว่าผแหละเนื้อว่าแว่าได้แต่สามชิพได้แต่สามชิเบดมัดมัดเบิดพันสามรอยคันคือตะเก่าพ่นพ่นเบ้าอันแต่โบราณพ่นนั่นหนาะพันต่อร้อยมัดเบิดพันหนึ่งเลยร้อยนึงร้อยเป้าครับบ่อร้อยชอาะรอยอันร้อยอันหนารอยหมื่นหนเออพันต่อร้อยพัน ชักห้อยผูว่าร uhm ้อยชักช okay, <rik> ิบแต่กี้นอนแต่เขาวันโบราณพูดว่านะพูดต่กี้พูดได้เอาวันกระชอบคือเท่านี้เอาเมื่บุ้งเมื่อเป็นกระบุ้งครับว่กระบุ้งเมื่อเอเมื่อนานกาขันไลแล้วมันมันกลาเมื่นขันเมื่นเราชิบช่องโลเขาห้องอันนี้มันกว่าชิบสองที่บ้านโลกก่อน รูปหนึ่งอันจออนบุงหนึ่งได้ตัวมื่นหนึ่งมีตัวมือนหนึ่งบุ้งน้อยได้ตามอันะกี้นั้นอันเกียนนี่นั้นผมเพิ่นเอาเกียนแก่ได้กี่นั้นชิบสองมื่นนั้นล้นชาดกะล่ขึ้นได้กานงวัวไผอันแก่ได้อันสิดสองบุงนั้นขนาดเทิบแล้วลำลำเต็มข้อเลยนะงัวนะกันงวัวน้อย,นอยแน่นั่นโอ้ยไปบุอรอ,อ,อยางชุ้งชุดแต่แปด แปดหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นบุเท่านั้นเขานั่นคือชุพูดว่าในนาในเฮือนนี่ได้สองร้อยไปสองร้อยไปหมื่นนะเนาะบุตเท่านั้นเฮยสองรอยไปหมื่นก็จนว่าเล่าบักใหญ่นี่ยจนขึ้นทั้งถวันพุนใดบุแม่นธรรมดาใดมันเขานั่นใดหลายนลนพอหย่เนาะหลายนั่นแล้วมัดบุอันตะกี้พนมัดนับตอกแล้วบิดที่ห้าพันเนี่ยกว้ย ชามชิกินเอาคนในเฮือนเจ๊แปดพ่นในโบดอกกินนันเข่าในเหล่ามูกคอยในเบิ้ตะกี้แต่บททีนแยกได้ง่ายกันแต่พ่อแม่พฮ่งกันเป็นเื่้ยเป็นน้องที่อยู่น้ำกันนี่ลูกแม่คอยในหกหกคนใช่สามยิงสามแม่คอยลูกแม่บานในอยู่น้ำกันน่ะบนี้พ่อเอี้ยบ้น พ่อแม่อีกเป็นแปดบ่นเนี่เป็นเก้าไม่เท่าชิปพอเท่าอีกบ่เนีย่ญญยหลายคนเนาะพอน,นะเนาะชิปโคตรบ่นเนี่กินข้ากันบ่เบิด์ดเลออพอเราก็ลงไปขายอีกขายอยู่สวรรค์บ่ได้เหมือนขายด้วยบ่นี่นนไดรแกชะเลียนลงไปสเฉวันผูออ้นีแ่แต่แต่บ้านเฮานี่บ่พเพิ่นแต่บ้านนี่แหละไปเลยนอนคืนหนึ่งเมื่อไปเช้ามื้อเราไปบ่นี่แม่นบอกไปนอนอยู่พุ่นไดแถวบึงหว่าน พ่นชิมมื่อวาผู้ใดเออแล้วยกแต่และคนแล้วก็ทอดชวันเป็รห้องชีตาโกไหมตะกี้น่ะทิศของพุ่นเออทิศกรนะะของโลยแหละตา,กา,กากโกไหมนนะ่ะเออไ,อไปขายนั่นจักโลหลายโลนึงชาวกี่จะบ่จักบ่แม่นดอกชาวจักหลายไปพ่อไปขายชายอันก็ชอบอันเป๋าป่านพืน่นห้องเป๋าป่านตะกี้น่นนะเออๆคันว่าผู้ชายหลายน่ะก็บ่เกิรนฮนะุกชอบอ,อืม6ุกชอบ ไปนะ่นไปน้ำพองอันนี้ก็ดีขีเขียนแล้วไปเอาเอาไปขายขายช่วงพังคองบอกไงไปขายพูดแล้วส่งไทยผู้บรือว่ากินเนรา,าวเนี่แล้วอมันนั่นแข้มคองนะแปลว่า